Bitcoin มีการรูดไส้เทียนขึ้นมาอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดกลายเป็นแท่งเทียนกลับตัวในเช้าวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับ Bitcoin มีการร่วงลงไปแตะราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์กันเลยทีเดียว จุดนี้จะเป็นจุดกลับตัวแล้วจริงๆหรือเปล่าแล้วคนที่ตกรถควรทำยังไงซื้อตรงนี้ได้อีกไหมนะครับคลิปวิดีโอนี้เรามาวิเคราะห์ Bitcoin กันครับ สวัสดีครับ immortrade นะครับคลิปวิดีโอนี้เรามาพูดถึง Bitcoin นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคามีการร่วงลงไปนะครับถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นการเอ่อดิ่งจนกลัวสุดขีดนะครับของนักลงทุนรายย่อยนั่นเองนะครับนักลงทุนกลัวอะไรครับนักลงทุนกลัวว่าเฟดนะครับมีโอกาสที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่าจะมีคาดการณ์ออกมาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ตามแต่นักลงทุนก็เอ่อยังคงกังวลตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าตัวเลข ซี พี ไอ ที่ออกมานะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับส่งผลให้นักลงทุนก็กังวลก็เลยเกิดการเทขายไปก่อนนะครับเพราะว่ากลัวว่าเอ่อ Bitcoin จะมีการร่วงลงไปแรงกว่านี้แล้วก็ลงไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับนะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับซาอุดีอาระเบียนะครับได้เอ่อเปลี่ยนนะครับแล้วก็ได้เริ่มแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านสกุลเงินดิจิตอลใหม่นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยซาอุดีอาระเบีย เป็นยังไงครับซาอุดีอาระเบียเนี่ยมีการแบนคริปโตมาโดยตลอดเลยแบนสกุลเงินดิจิตอลมาโดยตลอดตลอดเลยนะครับก็ไม่แน่อยู่ว่าหลังจากนี้เนี่ยซาอุดีอาระเบียได้เปิดใจยอมรับนะครับเกี่ยวกับโลกของสกุลเงินดิจิตอลรวมไปถึง Bitcoin นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับนะก็อาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในตรงนี้นะครับนะแล้วมาดูข้อมูลในส่วนต่อไปครับเอ่อจาก Twitter ของเอ่อ TechDev นะครับก็ได้เอ่อบอกว่านะครับตอนนี้เนี่ย Bitcoin อยู่ในช่วงอะไรครับ Bitcoin อยู่ในช่วงของโซนสีเขียวที่เป็นโซนที่เอ่อกราฟลงมาแตะแล้วก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับนะบวกกับประกอบคู่กับ indicator เอ่อ โอ บี วี ตรงนี้นะครับนะก็จะเห็นได้ว่านะครับ Bitcoin มีการเอ่อลงมาแตะโซนสีเขียวตรงนี้ที่เป็นโซนเนี่ยที่บ่งบอกว่าควรที่จะเข้าซื้อนะครับควรที่จะเข้าซื้อแล้วก็โซนแถวไหนครับที่ควรจะขายก็คือโซนสีแดงนั่นเองส่วนโซนเอ่อตรงกลางสีเหลืองตรงนี้ก็เป็นโซนเอ่อปกตินะครับไม่ได้มีอะไรนะครับนะก็ถ้าเทียบกับกราฟนะครับโซนตรงไหนมันคือสีอะไรกันบ้างนะครับย้อนกลับไปดูในปี สองพันสิบสาม ครับโซนสีเหลืองตรงนี้นะครับก็เป็นโซนปกติที่ไม่ได้มีเอ่ออะไรให้น่ากังวลนะครับก็กราฟก็เด้งขึ้นไปแล้วก็เจอโซนสีแดงเห็นไหมสีแดงตรงนี้เลยนะครับกราฟเอ่อก็ ร่วงลงมานะครับร่วงลงมาจนถึงโซนสีเขียวตรงนี้นะครับก็เป็นไงโซนที่มีบ่งบอกว่าควรที่จะเข้าซื้อนะครับกราฟก็เป็นยังไงครับกราฟก็เด้งขึ้นไปนะครับก็จนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อในส่วนของ Indicator โอ บี วี เนี่ยก็ได้บอกว่าเออตอนนี้นะครับ Bitcoin ควรที่จะเข้าซื้อได้แล้วนะครับบวกกับนะครับบวกกับเออถ้าเราไปดูกราฟ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยก็เกิดสัญญาณหลายๆอย่างเนาะนะครับลงมาตามแนวรับเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันทั้งระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นนั่นเองนะครับ <coughs> นะขออภัยนะครับนะระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนั่นเองนะครับโอเคนะครับเรามาดูในระยะยาวกันก่อนนะครับ Bitcoin ในระยะยาวเนี่ยนะครับหลังจากที่เมื่อวานมีการทิ้งดิ่งลงมาเนาะถึงราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับในระยะยาวนะครับใน time frame week เนี่ย Bitcoin เอ่อฟอร์มตัวยังไงบ้างครับตอนนี้ Bitcoin อย่างที่ผมได้ย้ำเตือนอยู่ตลอดว่า Bitcoin เนี่ยทำทรงอะไรครับ Double Bottom นี่ Double Bottom นะแล้วก็เป็นไงครับเมื่อวานก็เออสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกันนะในวันอาทิตย์เนี่ยนะ Bitcoin ก็ปิดแท่งนะครับปิดแท่งเออไม่หลุดราคาเท่าไหร่ไม่หลุดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์อีกเช่นเดียวกันนะครับบวกกับ volume เห็นไหมแท่งสีแดงตรงนี้ที่มีการเอ่อรูดลงมายาวๆเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกัน volume เป็นยังไงครับ volume เป็นไงเอ่ย volume แทบจะโอ้โหโอ้โหอาจจะเป็น volume ต่ำสุดในรอบกี่ปีเลยเนี่ยนะครับ volume น้อยมากนะครับก็อาจจะแปลความได้ว่าโซนแถวๆนี้เนี่ยไม่ได้จะมีเอ่อไม่ได้มีแรงขายที่เทลงมาจริงๆอาจจะเป็นแรงขายจากเอ่อผู้เล่นรายย่อยซะมากกว่านะครับนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ Bitcoin ก็มีโอกาสที่จะทำทรง double top เอ้ยขอไป double bottom แล้วก็เอ่อมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปนั่นเองบวกกับ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็เป็นไงครับยก low ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆเกิดเป็น bullish divergence นะครับกราฟทำ double top เอ้ย double bottom นะครับทำไมผมพูดสลับกันตลอดเลยนะครับกราฟทำ double bottom นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เกิดเป็น bullish divergence ตรงนี้นะครับก็เอ่อมีโอกาสที่กราฟมันจะกลับตัวขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวขึ้นไปในภาพใหญ่เนาะก็โซนที่เอ่อมีโอกาสจะขึ้นไปก็คือโซนแรกน่าจะเป็นเอ่อแถวแถว สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น โดยประมาณแล้วก็โซนต่อไปก็น่าจะเป็นประมาณเอ่อ สามหมื่นหกพัน จนถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับอันนี้เป็นเอ่อภาพใหญ่นะครับของ Bitcoin เพราะว่าตอนนี้อย่าง ดี เอ็กซ์ วาย เองก็ค่อนข้างที่จะตึงมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดู ดี เอ็กซ์ วาย นะครับผมพามาดู Bitcoin ให้เอ่อให้จบให้สิ้นก่อนแล้วกันนะครับนะโอเคเรามาดูภาพ Bitcoin ในระยะสั้นกันบ้างนะครับแผนดีแผนเดิมที่เราได้เติดทำกันเอาไว้แล้วก็วันนี้เรามาอัปเดตเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับในส่วนของ Bitcoin เนาะ นะครับถ้าเรามาดูใน time frame day นะครับเราจะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยนะครับรูดไส้เห็นไหมรูดไส้ยาวมากเลยนะครับรูดไส้ยาวมากเลยตรงนี้นะครับแต่เอ่อก่อนที่จะมาพูดถึงรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเราย่อยไปดูใน time frame เล็กกันหน่อยดีกว่านะครับใน time frame อย่างใน time frame เอ่อสี่ชั่วโมงเองนะครับสี่ชั่วโมงเองเมื่อวานเป็นไงครับโอ้โหดิ่งพระสุธากันเลยทีเดียวเนี่ย ปั่นโค้งๆร่วงลงมานะครับนะก็เด้งขึ้นไปตรงนี้นะครับปั่นโค้งๆร่วงลงมาแตะราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับนะจุดต่ำสุดที่มันลงมาเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ดอลลาร์เนาะนะครับถ้าเราลงเอ่อไปดูใน time frame เล็กเนี่ยเป็นไง time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเก้าโมงเช้าเมื่อวานรูดแดงลงมาแล้วก็เออช่วงประมาณเที่ยงก็รูดอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เออเป็นจุดวัดใจเนาะนะครับไม่ว่าจะมองเป็นวิกฤตนะครับไม่รู้ว่าจะมองเป็นวิกฤตหรือมองเป็นโอกาสแล้วแต่คนจะมองนะนะครับเมื่อวานผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับที่ได้อธิบายในส่วนของ กราฟ Bitcoin นะครับว่าเราสามารถที่จะมองเป็นโอกาสได้ไหมหรือ มันคือวิกฤตนะครับซึ่งส่วนตัวเมื่อวานผมมองเป็นอะไรครับจากที่ผมบอกในวิดีโอผมมองว่าโซนแถวนี้เหมาะสมเหลือเกินที่จะเสี่ยงซื้อนะครับสำหรับ Bitcoin นะผมมองว่ามันคือโอกาสนะครับในการเอ่อเข้าซื้อนะครับเออแล้วก็ช่วงเอ่อ ช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆของเมื่อวานเนี่ย Bitcoin ก็เป็นยังไงครับก็ เด้งขึ้นเด้งขึ้นนะครับเด้งขึ้นไปเมื่อคืนก็มีการร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับมีการย่อลงมาเล็กน้อยก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปถึงราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับในตอนนี้เองนะครับในขณะที่ผมอัดคลิปวิดีโออยู่นี้นะครับ Bitcoin เป็นยังไงครับ Bitcoin ก็มีการเอ่อย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นการเอ่อย่อตัวเพื่อขึ้นต่อหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูจาก volume ตรงนี้เนี่ย volume แรงขายก็ไม่มีนะครับแรงขายก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นเนาะนะครับอาจจะมีการเอ่อพักตัวโซนบริเวณแถวนี้ก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปหรือเปล่านะครับโอเคนะเรากลับมาที่ time frame ใหญ่นิดนึงครับ time frame ใหญ่อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่า เกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวแท่งเทียนกลับตัวที่ผมพูดถึงนั้นหมายถึงอะไรครับลองดูแท่งเทียนตรงนี้นะครับแท่งเทียนตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกแท่งเทียนนี้ว่าเดี๋ยวผม mark ไว้ให้นี่แท่งเทียนที่ปิดเอ่อเจ็ดโมงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกแท่งเทียนนี้ว่า pin bar ครับ นะเราจะเรียกแท่งเทียนนี้ว่า pin bar แล้ว pin bar เนี่ยมันยังไงล่ะนะครับมันก็กลายเป็นเอ่อแท่งเทียนที่เรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอธิบายยังไงให้มันดูง่ายดีเอ่อสรุปง่ายๆคือมันเป็นแท่งเทียนกลับตัวขึ้นนั่นเองนะครับเกิดแท่งไส้เทียนนะครับเกิดแท่งเทียน pin bar ลักษณะอย่างนี้มาพร้อมกับ volume ลักษณะอย่างนี้ Bitcoin มีโอกาสเป็นยังไงครับมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับผมมาดูผมพามาดูเรื่องของแท่งเทียน pin bar นิดหนึ่งครับย่อยลงมาดูข้างล่าง อ้าวไปไหนวะอ่านี่ไง นะครับย่อยลงมาดูข้างล่างตรงนี้นิดนึงนะครับถ้าเรามาดูโซนข้างล่างตรงนี้นะครับผมมีการแปะนะครับในส่วนของเอ่อแท่งเทียนนะครับลักษณะแท่งเทียนที่ชื่อว่า pin bar เนี่ยนะครับแท่งเทียนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เราจะเรียกมันว่า bullish pin bar นะครับก็จะมีเออไส้เทียนตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีเนื้อเทียนที่เด้งขึ้นไปแล้วก็จะเหลือไส้เทียนข้างบนไว้นิดเดียวนะครับไว้นิดหนึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปว่ามันคือไส้เทียนที่ บ่งบอกว่ากราฟกำลังจะกลับตัวขึ้นนะครับผมเอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยเนาะว่าเนี่ยโซนแถวๆนี้เนี่ยเห็นไหมนะครับจากภาพตัวอย่างเนาะเกิดไส้เทียนลักษณะอย่างนี้เนี่ยกราฟเป็นยังไงครับอาจจะใน time frame day เนี่ยกราฟอาจจะมีการแบบ ย่อลงมาบ้างนะครับย่อลงมาบ้างแต่สุดท้ายครับภาพรวมใหญ่ๆกราฟเป็นยังไงครับกราฟก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับในส่วนแบบนี้เนี่ยนะครับผมเออ เหลือบไปเห็นนะครับแอบไปเห็นนะคลับคล้ายคลับคากับ แท่งเทียนหนึ่งที่เกิดในโซนบริเวณแถวนี้ก็คือโซนแถวตรงนี้นั่นเอง นะครับเรามาเทียบกันดูนะนะครับโซนตรงนี้เนี่ยนะครับนี่ แท่งเทียนที่เคยเกิดนะครับ pin bar แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไปนั่นก็คือตรงไหนครับนั่นก็คือตรงนี้ครับ เอ่อผม mark ยังไงดีนี่นั่นก็คือตรงนี้ นะครับนั่นก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมว่ากราฟเนี่ยมีการทิ้งดิ่งลงมาในโซนบริเวณแนวรับที่มีนัยยะสำคัญแล้วก็เกิดเป็นไงครับเกิดเป็นแท่งเทียน pin bar ตรงนี้นะครับแล้วก็เออแท่งต่อไปเนาะอย่างที่ผมบอกว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่มันจะย่อลงมาอีกนะครับมีโอกาสที่มันจะย่อลงมาอีกแต่ภาพรวมใหญ่ๆแล้วเนี่ย มีโอกาสที่มันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเห็นไหมพอมันเกิด pin bar อย่างเงี้ยกราฟย่อลงมานิดหน่อยนะครับไม่ควรคือถ้ามันจะย่อลงมาสวยๆเนี่ยมันไม่ควรที่จะปิดหลุดไส้เทียนที่มันรูดขึ้นไปเนาะนะครับไม่ควรที่จะปิดหลุดไส้เทียนที่มันรูดขึ้นไปแต่กราฟตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันเออปิดไม่หลุดไส้เทียนที่มันรูดขึ้นไปนะครับกราฟก็นิ่งๆอยู่แป๊บเดียวนะครับอยู่ สองถึงสาม วันก่อนที่จะมีการเอ่อเด้งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ผมลองวัดให้ดูนะจากจุดต่ำสุดเนี่ย เด้งขึ้นไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเอ่อแท่งเทียนตรงนี้เนี่ยนะครับก็คลับคล้ายคลับคากับแท่งเทียนตรงนี้ไหมเหมือนกันไหมนะครับเหมือนอยู่นะนะครับเป็นแท่งเทียน pin bar เนี่ยนะครับเป็นแท่งเทียน pin bar นะครับตรงนี้นะครับบวกกับตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย volume ตรงนี้นะ volume ตรงนี้เนี่ยมากกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำลองเทียบกันดูนะครับ volume เนี่ยมากกว่าตรงนี้มากกว่าเอ่อกี่เปอร์เซ็นต์นะมากกว่าสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับถ้าตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย volume แท่งล่าสุดเนี่ย นะครับมากกว่าตรงนี้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับก็เออมีแรงซื้อมากอยู่พอสมควรนะนะครับเรียกได้ว่าฮึดสู้อยู่เหมือนกันนะครับฮึดสู้อยู่เหมือนกันแต่ก็อย่าลืมนะครับในวันที่เออ ในวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้นะครับหรือคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขเงิน ตัวเลขอะไรวะเอ่อตัวเลขดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่ตัวเลขเงินเฟ้อขออภัยนะตัวเลขดอกเบี้ยนะครับก็มีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะทิ้งดิ่งลงมาอีกหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่ากราฟเนี่ยมีการทิ้งดิ่งลงมาอีกหนึ่งรอบหรือกราฟเนี่ยมีการย่อตัวโซนบริเวณแถวๆนี้เนี่ยนะครับ คนที่ไม่มีของฟังไว้นะครับคนที่ไม่มีของนะ ควรที่จะเก็บของได้แล้วนะครับควรที่จะเก็บของได้แล้วส่วนตัวเองนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเก็บของไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะโซนแถวๆนี้เนี่ยผมได้มีการเก็บของไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับอ่าไม่ถึงครึ่งหรอกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะ นะครับผมมีการเก็บของไปแล้วตรงนี้แล้วก็ผมเผื่อไม้นะว่าเออมันน่าจะร่วงลงมาถึงประมาณราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแต่สุดท้ายกราฟไม่ได้ร่วงลงมากราฟเด้งขึ้นไปแต่ผมก็ยังเออคงเหลือเงินสำหรับการช้อนซื้อ Bitcoin อยู่พอสมควรนะครับอีกประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ วันนี้นะครับไม่คิดไม่ฝันว่ากราฟมีจะมีการทิ้งดิ่งลงมาตรงนี้อีกหนึ่งรอบเมื่อวานเองผมก็ได้มีการมีการเก็บเพิ่มไปประมาณ เอ่อกี่เปอร์เซ็นต์วะ ประมาณเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะเมื่อวานที่ผมได้มีการเก็บไปเนี่ยนะครับแต่ก็ยังเหลือเงินอีกอีกนิดเดียวนะครับยังเหลือเงินอีกส่วนหนึ่งที่จะมีการแบบเออเผื่อว่ามันลงมาอีกรอบนึงหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพิจารณาซื้อตรงนี้เออบางคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อให้หมดเออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อให้หมดแต่ตอนนี้ผมก็เออเก็บ Bitcoin ก็เกือบจะเต็มพอร์ตแล้วนะครับนะ นะครับในส่วนของ Bitcoin ตรงนี้ผมเก็บมาเกือบจะเต็มพอร์ตแล้วนะครับถ้ากราฟมันจะเด้งขึ้นนะครับถ้ากราฟมันจะเด้งขึ้นมันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นถึงตรงไหนนะครับอย่างภาพสั้นนะระยะสั้นๆเนี่ยนะครับระยะสั้นๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นในโซนบริเวณกล่องสีแดงตรงนี้นะครับราคาประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ก็จะไปติดเส้นกดตรงนี้แหละนะครับก่อนที่จะเอ่อขึ้นไปถึงราคา สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้ นะครับ สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้นะครับอาจจะมีการย่อลงมาก่อนบริเวณแถวๆนี้เนาะ เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเออนี่ผมทำทรงลักษณะอย่างนี้แล้วกันอาจจะมีการขึ้นไปชนตรงนี้แล้วมีการย่อตรงนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ถ้ามีแรงซื้อมากขนาดนั้นนะครับถ้ามีแรงส่งไปนะครับ Bitcoin ก็อาจจะมีการเอ่อเบรกเส้นกดตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปถึงราคา สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็เด้งไป มีโอกาสที่จะเอ่อ Bitcoin ยังมี จะทำลักษณะอย่างนี้นะครับนะ โอเคเรามาดูตรงนี้กันอีกนิดนึงครับสำหรับคนที่ตกรถเนี่ยนะครับอย่าลืมนะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าสมมุติว่า Bitcoin จะมีการร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ Bitcoin ไม่ควรที่จะปิดหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ดอลลาร์ นะครับไม่ควรที่จะปิดหลุดต่ำกว่าตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโซนเผื่อใจตรงนี้ผมเอาเด้งขึ้นมาแล้วกันยกขึ้นมาแล้วกัน ผมเขียนไปเลยไม่ควรจะปิดหลุด ไม่ควรปิดหลุด ราคานี้นะครับอ่ะนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันเพื่อย้ำเตือนนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพอเกิดแท่งเทียน pin bar อย่างนี้รูดไส้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ step ต่อไปที่มันควรจะทำเลยคือมันไม่ควรจะปิดต่ำกว่าตรงนี้ถ้ามันปิดต่ำกว่าตรงนี้นี่โอ้โหไอ้นี้ควรที่จะ ควรที่จะพิจารณาแล้ว Bitcoin มีโอกาสที่จะลงไปถึงโซนเลวร้ายเลยนะครับมีโอกาสที่จะลงไปถึงโซนเลวร้ายเลยหรืออาจจะลงมาถึงโซนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็อาจจะ ร่วงลงไปถึงเอ่อ หนึ่งหมื่น เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ลากยาวจนไปถึงราคา หนึ่งหมื่น ดอลลาร์มีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็ให้เผื่อใจไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวผมเก็บตรงนี้ไปก่อนนะผมเก็บตรงนี้ไปก่อนแต่ถ้าสมมุติว่ามันปิดหลุดนะถ้ามันปิดหลุดตรงนี้ก็อาจจะพิจารณาเป็นไงครับของผมอ่ะผมตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้เลยนะเนี่ยผมตั้งไว้ stop loss ไว้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์ นะครับถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมันปิดแท่งหลุดนะครับถ้าราคาปิดแท่งหลุดเนี่ย ผมจะยอมขาดทุนได้ที่เท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ผมรับได้นะต้นทุนผมตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะต้นทุนผมตอนนี้นะ อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับก็ประมาณเออ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สิประมาณเออประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ผมรับได้ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าปิดหลุดต่ำกว่านี้เนี่ยผมก็จะแยกย้ายนะครับ bye bye และ Bitcoin ก็ อาจจะ cut ออกไปก่อนแล้วค่อยพิจารณาหาจุดเข้าซื้อใหม่นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะนะครับตอนนี้นะครับ Bitcoin ก็เออทำทรงลักษณะอย่างนี้นะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับคนที่ตกรถนะครับสามารถที่จะรับได้อยู่ไหมแล้วถ้ามันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้นได้ไปถึงตรงไหนนะครับถ้าคนที่ตกรถนะครับผมสรุปสั้นๆอย่างนี้ว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะลงมาถึงตรงนี้แต่ไม่ควรที่จะหลุดนะครับไม่ควรที่จะหลุดไส้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับถ้าถ้า Bitcoin มีการเอ่อร่วงลงมานะครับในช่วงที่ประกาศตัวเลขนะครับเอ่อประกาศตัวเลขดอกเบี้ยเนี่ยนะครับตรงนั้นเองนะครับเพื่อนๆต้องพิจารณาและต้องตัดสินใจแล้วว่ากล้าที่จะเล่นหรือเปล่ากล้าที่จะเข้าซื้อหรือเปล่านะครับแล้วถ้ามันขึ้นนะครับก็เออเป้าแรกที่ผมมองนะครับผมมองโซนบริเวณ สองหมื่นสองพัน นะไอ้นี้เป็นภาพในระยะสั้นนะครับนะโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้เอ่อพูดถึงให้เพื่อนๆได้ ซื้อขายตามแต่อย่างใดนะครับเป็นแผนการเทรดของผมเองนะครับนะผมหวังว่านะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็ผมฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกัน กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นพูดเกี่ยวกับอะไรจะทำเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ